อ้าวคุณบอย
ว่าไงพี่เอ๋
อ้าว ไปไหนอะ
โหเดินซื้อมาแต่เช้าไม่ได้ของเลยวันเนี้ย
ได้ซื้ออะไรยังวันนี้
ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย
เออมานี่มาหนึ่ง
ได้อะไรอะพี่
แบ่งให้เลย หมุนเงินหมุนทอง บล็อกหนา20 เมตร
มีแค่19 เม็ดไม่ใช่เหรอพี่เอ๋
ตอนแรกเขาจะแกะ20 เมตรแต่ว่าที่ไม่พอเขาเลยแกะแค่19
อ๋อ
ไม่ทราบประวัติเนี่ย
ก็แล้วเท่าไหร่อ่ะพี่
เอาแบบมีกินเลยนะเอา 15,000ถ้าไม่มี
จริงปะเนี่ย
ถ้าไม่มีกำไรเนี่ยคราวหน้าไม่ต้องมาซื้อผมเลย
เออ
เออ
จริงไหมพี่เอาดีๆ
จริงจริง
โดนหลายรอบแล้วอ่ะ
คราวนี้มีกำไรแน่นอนถ้าไม่มีกำไรไม่ต้องมาซื้อ
อ่ะอย่างนี้ผมซื้อ
ได้
เดี๋ยวผมซื้อเดี๋ยวเอาง่ายผมไปขายก่อนแล้วกันแล้วผมเอาตังค์ให้พี่ได้ไหม
ได้ได้เลยได้เลย
เอานี้ดีกว่า
ได้เลย
อ่ะรู้เรื่องพี่เอ๋ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ไปก่อนพี่
ครับ
พี่สวัสดีครับ
อ้าวพี่บอยนี่พี่
มีปูหมุนมาแบ่งครับ
อ๋อ
19 เม็ด สวยๆเลย
อ๋อเท่าไหร่อะพี่
25,000
25,000
ครับ
แหม ถ้าสวยเนี่ยพี่บอย
สวยครับได้สวยไปเลย
นี่เท่าไหร่พี่
อุ้ย25,000เอาเน็ตๆเลยเหรอ ขอ20,000เลยครับ
20,000นะ
แบบได้เลยนะ
โอ้พี่บอยมาครั้งแรกนะถือว่าสวยมากๆเอางี้ผมซื้อพี่กันครั้งแรกผมไม่ต่อพี่เหมือนกันเน็ตมาเลยนะ
ครั้งแรกที่ผมมาขายพี่เลยแหละ อุ้ยขอบคุณครับพี่เชื่อไหม ผมมีกำไรก็ครั้งนี้แหละมาขายพี่นี่แหละ
นะ อ๋อครับอันนี้ปึกละหมื่นพี่ลองนับดูก่อน20,000แล้วกัน
นี่เท่าไหร่พี่
20,000พี่ปึกละหมื่น มานับดูพี่
โอเคพี่ไว้ใจไม่เป็นไรเดี๋ยวผมนับ
มีมาส่งอีกนะพี่นะสวยๆอันนี้แชมป์นะเนี่ยแชมป์
โอ้หายาก แชมป์เลยอะแบบนี้โอเคผมขอบคุณมากนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เอ้ยได้กำไรจริงเว้ยแกไม่โกหกเว้ยพี่เอ๋ เดี๋ยว เฮ้ยพี่เอ๋ไปไหนนี่ใจเย็นใจเย็น
โอ้ตกใจ
โอ้ย
อะไร
ผมขายแล้ว
โอ้ได้กำไรไหม
ได้พี่ได้ 20,000
เห็นไหมบอกแล้ว โอ้เห็นไหมบอกแล้วว่าได้กำไร
พี่เอา 15,000นะ
ใช่ใช่เหมือนนะ
อันนี้10,000พี่
เห็นไหมบอกแล้วว่าได้กำไร
อีก 5,000 1 2 3 4 5โอ้ยเป็นครั้งแรกเลยนะ
เคยหลอก
ที่พี่แบ่งให้ผมเนี่ย
เคยหลอกที่ไหนบ้าง
แนวอะไรครับ
ครับครับ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ลองต่อกัน